สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาทำไข่แตกกันนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรโผล่ออกมาจากตัวไข่นะครับ จะทำยังไงไปดูกันเลยครับ นี่ครับอันดับแรกนะครับผมก็จะวาดไอ้ตัวไข่ แล้วก็แยก layer มันเป็นนะครับไว้ตัวไข่ตัวเต็ม แล้วก็เป็นตัวเปลือกไข่ที่มันแตกแล้วนะครับ แล้วไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนเศษของเปลือกไข่นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่จะโผล่ออกมาจากไข่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวเป็นเหมือนเงาเปลือกข้างในมันนะครับ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ดึงไฟล์ พี เอ็น จี ที่เรา Export แยก layer ไว้นะครับ เข้าโปรแกรม After Effects เลยครับ นี่แล้วก็ดึงเข้าอย่างนี้เลยครับ แล้วก็เราก็อย่าลืมมาตั้งค่าโปรเจกต์มันครับ โดยการคลิกขวาที่พื้นที่ว่างตรงโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ New Composition นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์มันนะครับ ขนาดก็เอาประมาณนี้นะครับ ผมจะตั้งไว้สัก สิบ วิแล้วกันนะครับ หกสิบ เฟรมนะครับ ขนาด พันห้าร้อย คูณ พันห้าร้อย พิกเซลนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดโอเคเลยครับ นี่แล้วก็จะได้กรอบหน้าต่างมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากทำให้มันเป็นโปร่งแสงแล้วก็มาติ๊กไอ้ตัวนี้นะครับ นี่ มันจะขึ้นสีดำให้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลย เราเอาเปลือกไข่ตัวเต็มๆมาวางก่อนนะครับ นี่เปลือกไข่ตัวเต็ม ย่อสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ ตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดู แล้วก็จะเอาเปลือกไข่ ไอตัวที่แตกไว้นะครับ มาวาง ทับซ้อนกัน ขนาดก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปรับขนาดมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วก็มาจัดเรียงให้มัน ทับกันอย่างนี้นะครับ มันพอดีกัน โอเคครับ เราได้รูปไข่แตกที่ซ้อนกันแล้ว เดี๋ยวก็จะมาวางไอ้ตัวเงาที่อยู่ข้างในมันนะครับ แล้วก็ลากมา ไว้ layer ปรับขนาด เหมือนเดิมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาวางเลย เราจะปิดตาไว้ก่อนครับ จะได้ดูง่ายๆ นี่ครับ ก็จะได้เปลือกแล้ว โอเคครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะปิดตาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบไข่สั่นนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัวอะไรโผล่ออกมานะครับ แล้วก็มาคลิกที่หน้านาฬิกา ไอ้นาฬิกาหน้าไอ้ตัว position นะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ มันก็จะ ขึ้นมาให้เรากรอก เอฟเฟกต์ นะครับ นี่เราก็เลือกอันนี้นะ Wiggle ไอ้ตัวนี้นะ ทำให้มันสั่น เราก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลยครับ อยากให้มัน สั่นมากสั่นน้อย นี่ไข่มันสั่นแล้ว ผมเพิ่มอีกสักยี่สิบแล้วกันครับ นี่ไข่สั่นแล้ว ผมอยากให้มันแตกออกสักนาที วินาทีที่ สามแล้วกันครับ วินาทีที่สาม วินาทีที่สองแล้วกันครับ แล้วก็จะมาเปิดตาไอ้พวกที่เรา ทำเปลือกไข่ซ้อนกันไว้นะครับ เราจะทำให้เปลือกไข่ด้านบนมันปลิวขึ้นไปนะครับ เหมือนว่า มีตัวอะไรโผล่ออกมา แล้วก็เหมือนเปลือกไข่มันแตก แล้วก็ปลิวขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ทำการมาร์กไอ้ตัวนาฬิกาหน้า position เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกสักนิดนึง แล้วก็มาเลื่อน ให้มันเหมือนพุ่งขึ้นไปนะครับ นี่พุ่งขึ้นไป ปรับให้มันแบบโค้งๆนิดนึงนะครับ ไอ้ตัว ขีดเส้นๆนะครับ ให้วิธีของการวิ่งมันโค้งนะครับ ไม่ ไม่ให้มันวิ่งตรงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นดู เริ่มมันจะแบบช้าไปนะครับ แล้วก็ขยับเม็ดมะยมให้มันใกล้ขึ้นครับ มันจะได้แบบพุ่งเร็วขึ้น นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้มันพุ่งแล้วก็ หล่นลงมาวางข้างๆ ในตัวเปลือกไข่นะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะทำการหมุนมันด้วย คลิกไอ้ตัว rotation นี่นะครับ ให้มันเริ่มหมุนตั้งแต่ช่วงนี้ปุ๊บ พอมันตกลงพื้นมันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ มันอาจจะแตกออกมาไม่ smooth เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิก คลิกซ้ายค้างแล้วก็คลุมให้เป็นแถบสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา แล้วก็มา keyframe นะครับ เป็น ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ นี่มันก็จะ smooth ขึ้น แล้วมันก็มาติ๊กไอตัว ลูกบอลที่เป็นเบอร์เบอร์เนี่ยนะครับ วงกลมเบอร์เบอร์ ปึ๊บ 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 จะขาดไอตัวการ์ตูนมาใส่นะครับ เราไอตัวการ์ตูนมาใส่ ปรับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะติ๊กตรงสเกลนี้นะครับ แล้วก็มาปรับ ไอตัวแกนกลางมันนะครับให้อยู่ข้างล่าง แล้วช็อตสุดท้ายแล้วก็ปรับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แน่นอนครับ มัน ดูโผล่ออกมา ช้าหน่อย แล้วก็อยากให้มันโผล่ขึ้นมาเร็วๆ ก็ขยับเม็ดมะยมให้มันใกล้ๆนะครับ เพื่อพุ่งขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับ นี่พุ่งขึ้นมาแล้ว เหมือนเดิมครับ อยากให้มันพุ่ง smooth แล้วก็ คลิกคุมให้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วก็มา นี่นะฮะ หรือง่ายๆก็ เอฟ เก้า ก็ได้ครับ กด เอฟ เก้า อีกแบบหนึ่งอยากให้มันปรับให้มัน smooth ขึ้นเรามาปรับไปตัวนี้ก็ได้ครับ ไปตัวกราฟตัวนี้ครับ มันก็จะวิ่ง smooth ขึ้นหน่อย นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นตั้งแต่เริ่มต้น เรามาติ๊ก motion blur ด้วยนะครับ อย่าลืมติ๊ก motion blur นะครับ แล้วก็จะขาดอีกสิ่งหนึ่งคือพวกไอ้เศษเศษพวกนี้นะครับ เศษเปลือกไข่พวกนี้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่เพื่อแบบ เป็นรายละเอียดเป็นอะไรของมันก็ลองใส่เข้าไปด้วยก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็จัดเรียง จัดเรียงไว้ก่อน แล้วเราก็มา ปรับสเกลมันให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ จะทำให้มันมันพุ่งออกมานะครับ เหมือนเศษมันแตกนะครับ แล้วก็มาปรับนาฬิกาตรงหน้า position เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้อนมาจุดเริ่มต้นของมันนะครับ เราจะลากหรือว่าเราทำมันเป็นขีดก็ได้นะครับ นี่ก็ปรับมันโค้งสักหน่อย แล้วครับกด เอฟ เก้า ให้มัน smooth ขึ้น ก็จะอารมณ์ประมาณคล้ายๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ครับ คุมแล้วก็กด เอฟ เก้า นะครับ ให้มัน smooth ขึ้น อย่าลืมใส่ motion blur ด้วยนะครับ นี่ติ๊ก motion blur นี่ครับลองเล่นดู ปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทำตัวการ์ตูนที่มันโผล่มาแบบสั่นๆด้วยนิดนึง เช่นเคยครับ ทำตัวการ์ตูนสั่น ติ๊กที่นาฬิกา แล้วก็พิมพ์ ขึ้นไอ้ตัวนี้นะครับ โอเคครับ นี่ ไอตัวนี้เราสามารถมาปรับเวลานะครับ ถ้าคิดว่ามันยาวเกินไป แล้วก็มาคลิกขวาที่ ตัว composition นะครับ แล้วก็ไป composition setting นะครับ แล้วก็มาปรับเวลา ปรับให้เหลือสักห้าวิก็พอนะครับ จะได้วนลูปหน่อย ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับตัวทำเปลือกไข่แตกนะครับ แล้วก็มีตัวการ์ตูนโผล่ออกมาจากตัวไข่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมนะครับ รับชมติดตามนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PHUKAN Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ